สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมตัวอย่างของ ปั๊มน้ำโซล่าเซลล์นะครับ มีสองประเภท ที่ทดลองให้ดูวันนี้ก็คือ ปั๊มน้ำแบบเขาเรียกว่าปั๊มชัก นะครับ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งคือเป็นปั๊มหอยโข่ง ขนาดท่อดูดหนึ่งนิ้ว แล้วก็ ด้านออกหนึ่งนิ้วเช่นกันนะครับ นี่เรามาดู ชุดแผงก่อนนะครับ อันนี้คือแผงแบบโพลี ขนาดสามร้อยวัตต์ แล้วก็ ใช้ control charge ใช้แค่แบตเตอรี่นะฮะ ตัวปั๊มชักทั้งสองตัวเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีหนึ่งจะใช้ กำลังไฟ ที่ ยี่สิบสี่ โวลต์เป็น DC แต่ตอนนี้ผมต่อพ่วง สองลูกแล้วก็ต่อขนานอีกสองลูกเพื่อเพิ่มกำลังแอมป์นะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ นี่ผมจะต่อแอร์แวร์ เพิ่มเพื่อให้เพิ่มแรงดันนะครับตอนนี้ที่เห็นอยู่ ที่ทำงานอยู่ก็คือเป็นปั๊มชักนะครับ ปั๊มชักตัวนี้ขนาดหนึ่งนิ้ว มอเตอร์หกร้อยวัตต์ ดูดน้ำจากในบ่อนะครับ แล้วก็ส่ง ไป รอบสวนนะครับนี่ผม ชี้ไปรอบสวนนะครับ จนถึงปลาย ปลายสุดทางโน้น แล้วก็ฝั่งนี้ก็ไปปลายสุดที่ ปลูก กล้วยไว้นะครับแล้วก็ฝั่งโน้นก็ จนถึงยาวสุด ก็เลยไปถึงบ่อฝั่งโน้นนะครับ แรงดันน้ำที่ได้ก็ ค่อนข้างพอใจนะครับ อันนี้ก็เป็นแผงโพลี ขนาดสามร้อยวัตต์ชาร์จลงแบตนะครับโดยปกติปั๊มชักตัวนี้ ถ้าเราไม่ต้องการแบตเตอรี่ ก็ใช้แผงสองแผงต่อ ร่วมกันนะครับ เพื่อมันจะขับมอเตอร์ได้ ทั้งสองตัวนะครับ เดี๋ยวสักครู่ผมจะพาไปดู การทำงานของปั๊มหอยโข่งอันนี้ที่เห็นคือเป็นปั๊ม DC นะครับ ต่อจากแผงต่อจากแบตเตอรี่ก็ได้จากแผงโดยตรงก็ได้ครับ ไม่ดูดน้ำไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับ อ่าต่อไปเรามาดู นี่เดี๋ยวผมจะหยุด ตัวปั๊มชักก่อนนะครับ แล้วผมจะเปิด ปั๊มหอยโข่งนะครับขนาดหนึ่งนิ้ว จะเห็นว่าเสียง จะไม่มีเสียงนะครับ อันนี้ใช้ท่อออกหนึ่งนิ้วเหมือนกันแล้วผมต่อเข้าเพื่อลดแปลงผัก แปลงนี้นะครับ นี่จะเห็นว่าเสียงจะเงียบมาก เห็นไหมฮะ เดี๋ยวไปดูกำลังไฟ ไฟจากแบตเตอรี่ตอนนี้ มีอยู่ ยี่สิบสี่จุดแปด แอมป์ นะครับก็พอขับได้อยู่ เดี๋ยวเราไปดู ปลายสาย ของ น้ำ ที่ใช้รดแปลงผักนะครับ ตัวนี้คือใช้ปั๊ม หอยโข่ง DC ไม่ต้องใช้แบตไม่ต้องง้อการไฟฟ้า ใช้ได้เลย ก็พอสมควรครับ อันนี้ใช้รถผักรถสวน อะไรได้ นี่ฮะ แต่ถ้าเราใช้แผงสองแผงเนี่ยมันจะได้ไฟอยู่ที่ประมาณสามสิบกว่าโวลต์ ซึ่งสามสิบกว่าโวลต์เนี่ย ก็เป็นผลให้ ปั๊มอ่ะจะดูดน้ำได้แรงกว่านี้อีก นะครับอันนี้ผมต่อจากแบตเพราะว่าผมใช้ปั๊มชัก ยังไม่ได้ลงทุนแผง นะครับนี่สภาพ ของสวน ที่ทดลองอระบบปั๊มน้ำโซล่าเซลล์ เราจะมีบ่อสองสามบ่อ กันไว้นะครับ โอเคนะครับ ครับสวัสดีครับ